แบบสองท่าน
ฮะ
โอ้
นายแบบสองท่าน
ครับผมเป็นการเดินแบบที่สั้นมาก
yes
ผมครับผม <laughs> แต่สนุกดีครับ
อ่ะเอาเลยไหม
เอาเลย
อ่า
เอาได้เลยครับผม
ได้เลยครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาเดินแบบอุ้ยชุดคุณน่ารักนะ
โอ้ยขอบคุณครับ
จริง เขาชอบเขาชอบทีนี้เขาบอกว่ามีความยูนิเซ็กเขาบอกว่า
จริงแล้วมันแบบมีความแบบคือความความเรียกว่าอะไรความยาวของเสื้อกับความยาวกางเกงอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเขาออกแบบมาให้แบบ
ว้าว
มันใส่แล้วมันแบบดูแบบ ดูแบบเรียกว่าไงดูแบบดูดีอะครับ
ที่
ใช่ครับ
เฟิร์สชอบแล้วพี่เติ้ลชอบไหม
ชอบชอบชอบผมรู้สึกว่า
ชอบชุดเฟิร์ส
ชอบชุดเอาชุดน่ารักจริงเพราะว่านี่ชุด
ขาสั้นขนาดนี้ได้ใช่ไหมคะ
อะไรนะฮะ
ขาสั้นขนาดนี้ได้
<laughs> ได้ครับจริงๆเขาชอบใส่อยู่แล้วอ่ะนั่นใส่ได้
อ่า เขาใส่ขาสั้นอ่า
ใช่
ได้
แล้วเป็นไงได้มาเดินแบบ
โอ้วันนี้ตอนที่ได้รับบีฟคือเขาอยากให้มีความแบบชิลๆมีความแบบขี้เล่นขี้เล่นไปกันเองก็เลยรู้สึกว่าเออดีไม่เครียดดีแบบเดินแล้วก็เป็นตัวเรา
ใช่ ใช่ แบบเราเดินแล้วเราก็รู้สึกแบบสนุกแบบไม่กดดันเลย
สนุกสนุก
คือเราใช้
ใช่
energy ความเป็นนายแบบในตัวเลย
คือต้องบอกเลยว่า เป็นสายเลือดอยู่แล้ว
ใส่เรื่องอะไร
ฮะไม่สายเลือดกรุ๊ปเออะไรอะ
<laughs>
โดยปกติมีโอกาสได้แบบเดินแบบอะไรอย่างนี้บ่อย
ผมไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยบ่อยใช่ครับนานๆที
แต่ที่นี่เราก็มาทุกปีนะ
ใช่อันนี้เป็นปีของนั้นเป็นปีที่ปีที่สองนะครับใช่ครับปีนี้ก็
ใช่ ปีที่แล้วผมก็มาเหมือนกัน
อืม
แต่ปีนี้ก็เรียกว่า สยามแตกเลยนะเราสองคน
โอ้ยขอบคุณมากครับแบบทุกคนก็มารอกันตั้งนานแล้วแล้วก็
โอ้ยไม่ไม่
ก็จริงๆก็ อยากเดินอีกหมายถึงว่ามีโอกาสก็อยากเดินอีก
ก็คืออยากให้มาอยากให้มาทุกปี
ดีเลยครับเพราะเรารู้สึกว่ามันก็ถือว่ามันเราก็ได้แบบพัฒนาด้วยเราไม่ได้สองคนไม่ค่อยได้เดินแบบอะไรเงี้ยแล้วพอมีโอกาสได้มาเดินก็เหมือนแบบเออได้เห็นเห็นเห็นคนอื่นเดินเท่อะนั่งนั่งดูมอมอนิเตอร์อยู่ข้างหลังแบบโอ้โห
ใช่ ใช่แบบ ฝึก skill ใช่ เมื่อกี้ เห็นแบบพี่ๆนายแบบคนอื่นเขาเดินคือแบบ
เออ
ว้าว
แต่ครั้งหน้าขอเดินยาวกว่านี้
จริง แล้วรันรันเวย์ยาวมาแล้ว
เราเดินจากที่ไปนี่ไหมสามผ่านสามภาคเลย
ก็
โอ้โห ก็เอาโอเคนะ
ได้นะ
ผมว่าภาพรวม
ไม่เดี๋ยวอาจจะมีเดินอีกนะอีกวันอื่นไงวันอื่น
ครับผม
อ๋อ
นะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าปีถัดไปแล้วกางเกงคนสั้นนี่อีกแบบ
น่าจะไม่มีแล้วนะ
โอ้สั้นกว่านี้ก็
อ่ะ
ไม่น่าจะได้แล้วครับผม
แต่ก็เป็นความน่ารัก
ใช่ ใช่
ใช่
มีความน่ารัก
บอกว่าช่วงนี้คือออกงานแบบโอ้โห ถี่
นิดนึงครับผม
มีงานทุกวันไหมคะ
ทุกวันครับทุกวัน
ทุกวัน
ซึ่งมีแฟนๆไปให้กำลังใจเยอะแบบนี้ทุกวันไหม
ก็ทุกวันเลยตอนแรกเราก็สงสัยเหมือนกันว่าทุกคนทำงานอะไรกัน
ทุกวันเลย ใช่ฮะ
จริงๆนะ
วันนี้วันหยุดวัน
เอาวันหยุด
แล้ววันนี้วันอาทิตย์ไง
เออวันนี้วันหยุดพี่เลิศ
ไม่วันพูดถึงเราพูดถึงวันธรรมดาเราพูดถึงวัน
ใช่วันธรรมดา
อ๋อ
ธรรมดา
แบบพี่ๆก็มาหาเยอะอะไรเงี้ยเราก็แบบว่า
พี่ก็มาหาเยอะ จริงๆเราดีใจนะ
ใช่
เราดีใจมากๆที่ทุกคนมาหาแต่เราอยากรู้ว่าทุกคนทำงานอะไร
ไม่เขาก็ลาไง
ทำไม
เขาก็ลา
ลาเหรอลา
เออ
ไม่ถ้า
ถ้าลาขนาดเนี้ย
ลาออกไม่ใช่
ถ้าลาขนาดนี้ลาออกแล้ว
ถ้าจะเหลือแค่นั้นก็จะเหลือแค่
นะ
เลยละ
เรา
เออนะครับ
เออ
เขาอยากมาหา
เออแต่ขอบคุณมากๆที่มาหากันมันเหมือนเป็นกำลังใจด้วยเรามีเราไปงานแล้วแบบเออเห็นคนมาเยอะมันยิ่งทำให้เราแบบอยากทำงาน
ใช่ครับ ใช่มันมันแบบมี energy
แต่ถ้าพี่เติ้ลอยากรู้จริงๆเดี๋ยวอาจจะให้แฟนๆมาคอมเมนต์ว่าทำงานอะไร
คอมเมนต์ดีนะเพราะว่ามีหลายคนอยากรู้เหมือนกันว่าแบบอ่าแบบเออที่ไปหาที่ที่แบบที่มาหาศิลปินอะไรเงี้ยทำงานอะไรกันอยากทำงานแบบนี้บ้างจังเห็นมาหาบ่อยเออ
แต่เราก็ดีใจเนาะ
ดีใจดีใจมากดีใจมากมันไม่ใช่แค่แบบในกรุงเทพเราไปต่างจังหวัดทุกคนก็ตามไปรวมถึงที่ต่างแบบที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไป support เราเนี่ยดีใจมาก
คุณสองคนเรียกว่าช่วงนี้ moment ห้างแตกใช้คำว่าห้างแบบระเบิดแล้วตอนนี้
อุ้ยขอบคุณ
เออยังไงสิ
คือก็นั่นแหละต้องขอบคุณทุกคนคือทุกคนก็แบบสละเวลามาหาเราได้เจอเราแค่แบบเอาจริงอีเวนต์นึงมันก็ประมาณชั่วโมงเดียวอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วก็แค่มามามาเจอเราแล้วเราก็แบบ คือเราอะไปทำงานชั่วโมงเดียวแต่ทุกคนมากันตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยเออมันมันดีใจ
บางพื้นที่ก็ไกลด้วยนะ
ไกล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 มากคือแบบบางคนคือ
อืมใช่
ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากต่างประเทศบ้างต่างจังหวัดบ้างนั่งรถไฟไปบ้างรถไปบ้างอะไรเงี้ยเราก็เออขอบคุณมากๆที่แบบรักเรากันขนาดนี้จริงๆ
แต่เขาก็บอกว่าพวกคุณก็คือเหมือนเดินหา ที่
ใช่ใช่คือถ้าถ้าคือถ้าที่ไหนไปได้เราจะไปหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าทางห้างหรือทางแบบทางอันเนี้ยให้เดินเพราะจริงๆอ่ะบางทีเราไปบางงานก็ไม่สามารถเดินได้จริงๆเพราะว่าแบบเหมือนด้วยข้อจำกัดหลายอย่างแบบอาจจะเป็น
เข้าแบบไปหา
ร้านนู้นร้านบางทีเราก็ไปรบกวนเขาด้วยบวกกับแบบ
อืม
เออพี่กาดเขาก็โดนดุมาอะไรอย่างเงี้ยใช่
อย่างมาช่วงก่อนค่ะคุณทิ้งให้เขาไปงานคนเดียว
อ่ะ
ยังไงล่ะคะคุณเฟิร์สที่เขาอยู่
อ๋อไม่ที่พี่เติ้ลป่วยใช่ไหมครับโอ้ไม่ไม่เป็นไรเลยครับผมก็ดีดีกว่าให้แบบพี่เติ้ลแบบฝืนตัวเองไปอะเดี๋ยวไม่หาย
อ่า
จริงวันนั้นวันนั้นน้ำหนักวันนั้นน้ำหนักมากเพราะว่าจริงๆตั้งแต่ตั้งแต่เข้ากองแล้วหมายถึงว่าป่วยตั้งแต่เข้ากองแต่ว่าสู้ถ่ายให้จบ
อืม
เพราะว่ามันไม่มีคิวกันแล้วคือมันมีแค่วันนั้นวันเดียวอะไรเงี้ย
แล้วมันเป็นแบบคิวสุดท้ายด้วย
เป็นคิวสุดท้ายด้วยเราก็สู้ถ่ายให้จบแล้วขอถ่ายเสร็จแล้วขอรีบรีบกลับเลย อ่า
อย่างเวลาที่ไปงานคนเดียวเหงา กับเฟิร์สเหงา
อืมก็เหงาไหมก็เหงาแหละครับแต่แบบพอออกมาแล้วแบบเห็นพี่ๆทุกคนแบบยืนรอเราแบบยืนกรี๊ดให้เรายืนแบบส่งกำลังใจให้เราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบมันแค่นั้นมันก็มีพลังมากๆแล้วครับผมแบบใช่ครับมันก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเหงาแล้วใช่
จริงๆช่วงช่วงแรกก็เหงาเหมือนกันที่แบบออกมาคนเดียวแต่พอหลังๆก็อย่างอย่างที่น้องบอกว่าเราไปแล้วเราก็แบบเจอแบบที่ที่มาหาเราเยอะนะมันก็เหมือนแบบเขาก็มาเหมือนเขาก็มาหาเราด้วยบวกกับเป็นตัวแทนน้องด้วยที่แบบเออมามาหาพี่เติ้ลแทนเฟิร์สนะมาอยู่ด้วยแทนเฟิร์สมันช่วยเลี้ยงมาอะไรเราก็เออ
อืม
happy happy ช่วยเลี้ยงเหมือนกันเวลาน้องไปงานคนเดียวก็บอกว่าเดี๋ยวเลี้ยงน้องให้นะอะไรเงี้ยเออน่ารักน่ารักทุกคนน่ารักมาก
อ่า
ตารางงานคุณแน่นๆคุณแบบกลัวไหมว่าแบบเออเดี๋ยวจะป่วยหรืออะไรพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็นว่าคิวยาวไปถึงสองปีหน้าแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
ผมผมไม่กลัวเลยครับผมจริงๆยังยังเข้าได้เรื่อยๆเพราะว่าแบบร่างกายผมแข็งแรงมาก
ไม่มีไม่มี ไม่ถึง
เออใครแข็งแรงยังไง
อ๋อ
เอ
เออ
เออ
อ เลิศอ่ะ คือแบบมันมีซาวอ่ะ
มีดาวมีดาว
เขาไปตีกอล์ฟหรือเปล่าถึงร่างกายแข็งแรง
ผมตีกอล์ฟเก่งแล้วตอนนี้ต้องบอกเลย
เฮ้ย
เป็นที่ตอนไหนจริงแล้ววันเดียว
ไม่ตีกับพี่เติ้ล <laughs> ผมเก่งแล้วตอนนี้ผมสามารถชนะพี่เติ้ลได้
เออ
อ่า
เราชนะอะไรนะ
ตีกอล์ฟนะ
ชนะกอล์ฟ
อ๋อ
เออ
พี่พัฒนาอย่างอื่นไปแล้ว
นะครับ ไม่มี
อย่างอื่นชนะหมดอยู่แล้ว
ฝีมือเขาดีค่ะดีขึ้นไหมคะ
นี่ดีเขาเขาพูดไปเรื่อย
อ้าว
เหรอ
แล้วถ้าเจอกันแล้วผมชนะพี่เติ้ลทำยังไง
เอาเดี๋ยวเราก็มีงานกอล์ฟเดี๋ยวก็ได้รู้
อ้าวแล้วจะทำยังไงถ้าผมชนะ
ชนะอยากได้อะไรจากพี่เอาไปทั้งหมดเลย
เออ
เอางี้เงินเดือนพี่ทั้งปีเอาไปทั้งหมดเลย
ไม่แล้วแล้วถ้าไม่ชนะล่ะ
โอ้
ฮะ
โห
ไม่ชนะให้ไหม
อะไรนะครับ
ถ้าไม่ชนะยังให้ไหม
ถ้าไม่ชนะนี้อาจจะอยาก เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ชนะหรอกเพราะเราเฟิร์สเฟิร์สเอาพี่หมดพี่จะกินอะไร
ไม่เดี๋ยวเฟิร์สไม่ได้
เฟิร์สแกคิดจริงเหรอ
เฟิร์สที่เขาให้เอาไหม
โอ้ผมชนะพี่เติ้ลไม่ได้หรอกครับผม
ไม่แต่ถ้าเขาให้แต่ถ้าเขาให้
เอ้า
เราเอาชนะเขาก่อน
เราเล่นไม่เอาเอาแค่แบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอครับให้พี่เติ้ลเหลือไว้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กิน
โอ้โห
ใจดีนะเราอ่ะ
ไปกินข้าว
โอ้โห
ครับผม
คือคือฝีมือที่สอนอาจารย์ว่ายังไงบ้างคะ
ก็อาจจะอาจจะพอตีได้แต่ทำ
อ่าดูท่าผม
เอออ่านค่ะเฮ้ยเหมือนกัน
ใช่
ครูให้ผ่านไหมคะครูให้ผ่าน
อาจจะผ่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเรียนใหม่
พี่เขาพี่เขาเราเป็นดาราลูก
อ๋อครับผมเอาเลยครับผม
เพราะเห็นบอกว่าเออแบบมีคนตีลงหลุมอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากรู้
อืม อ่า
ว่ามันหลุมอะไร
ไม่คือจริงๆตีลงหลุมมันไม่ใช่เรื่องยากแต่มันตีกี่ครั้งให้ลงหลุมอันเนี้ยยากยากกว่าคือกอล์ฟอะมัน
เออ
ไม่ยากหรอก
สุด ฮะ ไม่ยากนะจริงๆกอล์ฟก็แค่ตีให้มันลงหลุมหลุมนั้นแต่ว่าแต่ละแต่ละหลุมมันจะใช้แบบกี่ครั้งในการลงหลุม
เออ
แล้วถ้าผมตียังไงก็ไม่ลง
ก็นั่นแหละถ้าไปตีจริงๆก็ตีทั้งคืนอ่ะ
ไม่แล้วเขามีลงหลุมอะไรบ้างไหม
เท่าที่สอนมาลูกศิษย์คนนี้เป็นไงบ้าง
ไม่มีเลยครับแต่อย่าว่าแต่หลุมนะตีไม่โดนลูกเลย
โอ้ยโดนอยู่โดนอยู่
ยาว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 
มันก็มีบ้างที่ไม่โดนแต่มันก็โดนบ้าง
ยาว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  ก็โดนก็โดนบ้างแบ็คบ้างซ้ายบ้างขวาบ้าง
ก็มันอาจจะมีวืดบ้างนิดนึงเป็นธรรมชาติ
เราเข้าใจหรือยังว่าการแบบทำไมเขาถึงชอบไปตีกอล์ฟดัง พอเราได้ไปลองแล้วเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจอาจจะอยาก
อาชญางครับคือมันผมรู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่เล่นยากมาก
อืม
แบบมันเป็นแบบแค่แค่เอาจริงนะแค่จับไม้ก็ยากแล้วครับผมแค่จับไม้ดูวิธีก็ยากแล้วแล้วแบบที่แบบผมเห็นแบบเขาชอบทำอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาคือผมว่ามันมันจำเป็นจริงๆครับผมถ้ามันแบบทำอย่างเงี้ยแล้วมันผิดอ่ะมันปวดหลังได้เลยครับแล้วมันก็แบบมันก็จะตีไม่โดนลูกด้วยเหมือนแบบแรงมันก็จะส่งไปไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
ว้าวทฤษฎีทฤษฎี
ใช่ ใช่
ทฤษฎี
ใช่ใช่
เป๊ะมากทฤษฎีเป๊ะมาก
จริง
ครับผม
เราควรจะไปนั่งเชียร์ข้างสนามดีกว่าไหม
เดี๋ยวผมไปนั่งกิน
สิ่งที่ดีของการไปสนามกอล์ฟคือ
มันมีอาหาร
<laughs>
ครับ
ก็คือตอนนี้ก็คือแบบไอ้นี่ไปแล้ว
ครับ
ก็คือให้ให้เขาไปอยู่ในโลกความ
แฟต
ถ้าถ้าเขาอยากไปเรายินดีอยู่แล้ว
ชอบของ
ได้ครับ
อ่าล่าสุดเมื่อวานนี้
ฮะ
ไปดู อี พี สิบด้วยกันมา
อีพี
ครับผม
สิบ
เหมาโล
yes
โอ้ยหมดกันไปเท่าไหร่คะ
ไม่รู้เหมือนกันครับจำไม่รู้เหมือนกันว่ามันเท่าไหร่
แต่ว่าคือพี่เก่งพูดตั้งแต่งานที่แล้วนะ
เก่งบอกว่าหมดเท่าไหร่
บอกไม่ใช่พี่เก่งพูดบอกว่าจะมีคนหนึ่งจ่ายก่อนซึ่งก็คือคุณมัติมา
อ่าฮะ ก็ ก็เห็นละได้ไปดูละก็อยากโพสต์มากเลยว่าอย่าพูดไปเรื่อย ไม่มีช่วยกัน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 
อ่าอ่า
อาหารกันก็
อะไรฮะ
ออกก่อนไหม
ไม่ได้ออกก่อนจริงโอ้โหเขาทำงานเยอะกว่าผมมีคุณธลิตอ่ะคุณจะมาบอกให้ผมออกก่อนอะไร เออ
จริง
จริง
แต่ว่าคือบรรยากาศเมื่อวานก็คือแบบแฟนแฟนคลับเยอะมาก
ใช่ครับภาพรวมก็หกร้อยคนเนาะเมื่อวาน
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่หกร้อยแปด
ใช่ก็ฮะ
พี่พี่เก่งนะหกร้อยแปดคนพี่เห็น
เนี่ยครับผมก็สนุกสนุกมากๆครับแบบคือมันเป็นบรรยากาศที่แบบเราอยากแบบอยากอยากให้มันเป็นแบบนี้ทุก
สนุก
อี พี เลยแบบเพราะเรารู้สึกเหมือนแบบเราเวลาเราดูคนเดียวอย่างเงี้ยมันแบบ feel มันไม่ได้อะแบบ
ใช่ก็หลังจากนี้เจ็ด อี พี แล้วก็ดูกับงานทำคนเดียว
เจ็ดหรออีกสิบแปด
เฮ้ย
สิบแปดเลยเหรอ
อีกสิบแปด
พี่ว่าอาจจะเกินอาจจะยี่สิบ
ไอ้ยี่สิบหรอ
อีกยี่สิบ
ยี่สิบสี่
ฮะภาคสองประเด็น
มีภาคสองแล้วเหรอ
ไม่มี
ไอ้สอง อาจจะอยาก
ภาคสองไม่ใช่เก็บยาต้องรอดนะ
ครับผม เป็นเรื่องอะไร
เป็นเจตเจตนาต้องรอดแทน
แต่เราต้องรอดแทน
เออ
เจตนาต้องรอดแทน
คือจริงแล้วเจนะอาจจะแบบมีแบบเป็นเขาเรียกอะไรแบบเจ้ากรรมนายเวรเหมือนกัน
ใช่
อ่าต้องติดตามที่ภาคสี่ครับผม
เออ
แต่ว่าเห็นแบบว่าที่นักเขียนที่เขาแบบก้าวบอกว่าเอ๊ะภาคพิเศษมันจะมี
อ่า
นะแต่งงาน
ฮะเมื่อเราเห็นแล้วเราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันดีใจเหมือนกันที่แบบว่าชาญวิทย์มีชีวิตที่ดีหลังภาคภาคหลังจบอะไรเงี้ย ก็อยากอยากให้มีเหมือนกันจริงๆถ้าในซีรีส์สามารถทำได้ก็จริงๆก็ดีแต่แต่ตั้งแต่ถ่ายมาไม่เคยมีซีนนั้นเลย
เออเราเราเรามองภาพว่าเป็นยังไงบ้างที่เป็นแบบ
ถ้าเป็นแบบนั้นเราก็มองภาพว่ามันก็เป็นชีวิตที่ชาญวิทย์เขาอยากอยากให้มันเป็นแบบนั้นเพราะว่าทุกวันนี้เขาก็ถามหาแต่สถานะ
เออ ซึ่งสถานะของคุณเมื่อวานดูไม่มั่นคงแล้วเออ
เอา
ไม่มั่นคงเริ่มสั่นคลอน
เอา
เออ
ก็ยังมั่นคงอยู่ก็เป็นแค่เพื่อนไง
ฮะ โอ้โหไม่เป็นเพื่อน
ไม่
ปิดประตูมาเชนนะคะ
รัก
แต่เป็นเพื่อนที่แบบว่ามากกว่าเพื่อนเป็นเหมือนแบบตอนนี้เป็น
เป็นเพื่อนรัก
feel แบบเพื่อนชุบแป้งทอดอยู่ ครับผม อี พี สิบเอ็ด สิบสองจะขยับหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดู
เราอยากให้ขยับไหมคะ
ผม
ไม่เรามองในมุมคนดูสมมติเราเป็นคนดูคนหนึ่ง
ถ้าเป็นคนดูก็ต้องอยากอยู่
เอ
เออ
แล้วเราเราก็แบบเออเราเป็นเจตชาญไง
อ มองในมุมเฟิร์สวันล่ะมองในมุมเฟิร์สวันอยากขยับไหม
มุมเฟิร์นก็ต้องอยากให้ขยับอยู่แล้วครับผม
ใช่
ขยับก่อนคะให้ขยับก่อน
ขยับ ชามิดหรือพี่เติ้ล
ชาญวิทย์ชาญวิทย์ชาญวิทย์
จานจานวิจานวิ
อ๋อ
ครับผม
เพราะเมื่อวานก็คือมีเซอร์ไพรส์มีเกมรับเชิญ
มีเกณฑ์รับเชิญ
เอ อ
คุณ
ครับ
ยังไงคะเจ๊
คเชน
คุณกระเชนเหรอฮะ
คุณเชน
อ๋อใช่เมื่อวานแบบเปิดตัวคุณพี่กระเชนด้วยครับผมคือต้องบอกเลยว่า ยิ่งใหญ่มากเป็นซีนที่แบบเปิดตัวได้อลังการมาก
คือเขาเขาเขารอเวลานี้มานานเขารอเวลานี้มานานมาก
จริงเป็นปีเป็นปีเลยครับที่แบบว่ารอแบบตั้งแต่เราถ่ายซีนนั้นน่ะน่าจะ
ปี
ก็ปีที่แล้วเนาะปลายปีที่แล้วแล้วแบบโอ้โหต้องเก็บความลับที่แบบ
ใช่ ใช่ครับ ในลิ้นชัก
ฮะ
คงไม่เจอแล้วรักแท้
รักแท้เอ้ย ครับผมก็นั่นแหละฮะก็เราก็ช่วยเก็บมาช่วยเก็บมา
ฮะ
ก็ถือว่าเนียนอยู่เนียนแบบแบบไม่ไม่มีใครรู้
ใช่
ใช่ครับผมตอนนี้ก็ดีใจที่แบบตัวคุณพี่กระเชนเนี่ยได้แบบเปิดเผยออกมาให้โลกของเราเนี่ยได้รับรู้แล้ว
ว้าว
แต่ทุกคนก็รู้หมดนะ
ผมก็คิดอย่างนั้นแหละผมผมก็คิดอย่างนั้นแหละว่าทุกคนก็น่า
ไม่เซอร์ไพรส์ที่แบบ
โอ้ยแต่ผมว่าเนียนนะ
จะรู้
ผมว่าพี่เน็ตเนียนมาก จริงๆ
ไม่เซอร์ไพรส์ใครก็เซอร์ไพรส์เฟิร์สอะ
สบาย
<laughs> เดี๋ยวไม้ผมเลยเพราะผมไม่รู้มาก่อน
อ่าจ้า
ว่าเป็นพี่เน็ตผมไม่รู้
อืม
ไม่รู้
อืม
เราไปทำบุญด้วยกันเราไม่รู้จริงเหรอ
หมายถึงไปไหนนะฮะ
ไปทำบุญ
ไม่ได้ไม่ได้ไปทำบุญด้วยกันไงพี่เน็ตแบบว่า ร่วมร่วมแบบว่าร่วมเขาเรียกว่าอะไรร่วมออกเงิน
เหรอ
จริงเขาเขานั่นแหละอย่างที่เขาบอกไปว่าเขาก็ร่วมร่วมทำบุญตั้งแต่เขายังไม่รู้เลยว่าเขาเล่นเป็นคเชน
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าที่บ้านที่ออฟฟิศไงที่ค่ายก็ชอบทำบุญอยู่แล้วแล้ว
ใช่เราก็เลยไปหาว่าแบบเออมีใครอยากทำไหม
มีใครไหมอะไร
คือไม่ได้มีใครโป๊ก่อนหน้านี้ไม่มีใคร
อะไรเงี้ย ใช่ไหม
ทุกคนไม่มีใครโป๊เรื่องนี้เลย
ไม่มีเลย
ไม่
เออ เมื่อวานความพิเศษคือนอกจากการมีพี่เน้นแล้วก็คือการมีเพลงของบางคน
อ่า
ว้าว
มีเพลงด้วย
เออมีเพลงของบางคนปล่อยออกมานิดนึง
ว้าว
เพลงของใครอ่ะ
ไอ้หนูเอง
ยังไงล่ะ
ครับผมก็เป็นเพลงที่แบบว่ามีความโรแมนติกอยู่ในตัว
ใช่ชื่อเพลงว่า
มีชื่อเพลงเหรอ
ไม่มี
ต้องชื่อชื่อเพลงว่าอะไรเดี๋ยวต้องรอติดตามดีกว่า
เราลองเราลองตั้งชื่อเองนะสมมติสมมติเราอยากตั้งชื่อเพลง
คือมันเป็นที่เพลงที่แบบเกี่ยวกับความ
เพราะท่อนเดี๋ยวนะท่อนฮุกมาร้องยังไงนะเฟิร์สที่มันปล่อยมา
คนที่เธอไม่เคยเจอเธอคือคนฉัน คนที่อยู่ในหัวใจคือเธอเท่านั้นใช่เธอที่รอที่ใจ รอ ที่ฉันเคยต้องการ
ว้า
เอ
อ่ะแล้วชื่อเพลงอะไร
ว
คือต้องต้องมีคำว่าฝันนะเพราะว่ามันมันมันเป็นเพลงที่แบบเหมือนแบบคนในความฝันอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ
ความฝันหรือความจริงนี่พี่ตั้งได้เลย เอามาตรงเหรอหรืออะไร อย่าหน้าทำหน้านิ่งสิ อาจจะเป็น
ไม่เป็น
อาจจะเป็น
พูดอะไรอ่ะ
ชื่อเพลงที่ชื่อเพลง
ชื่อเพลงของเขาตั้งให้ตั้งชื่อเพลงให้
ที่ตั้งให้
ไม่ใช่
โอเค
เขาไม่ใช่เราบอกเลยว่าไม่ใช่แต่มีมี
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มีคำว่าความฝัน มีคำว่าฝัน
ไม่อาจจะไม่มีไม่ไม่มี
คิดเองคิดเอง
สรุปเพลงที่อะไร
คิดเอง
เรื่องนี้นี่กี่พยางค์ลูก
สิบแปดละ
ไม่ถึงมี
อาจจะชื่อที่ล่างค่ะ
สี่ สี่สี่สิบสามครับ
โอ้ ล่างเนี่ย
นี่ตัง ได้ละได้ทำเพลงแล้วได้พูดชื่อเพลงจบแล้ว
เออแต่
ครับ
ก็คือ
คือจะปล่อยได้ฟังเต็มๆเมื่อไหร่คะพี่เป็น
ได้ฟังเต็มๆเหรอครับคิดว่าน่าจะหลังหลังจากเพลงพี่เติ้ลครับผมเพลงพี่เติ้ลเพลงพี่เติ้ลเดี๋ยวก็น่าจะเร็วๆนี้ก็น่าจะปล่อยออกมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวหลังจากเป็นเพลงพี่เติ้ลก็น่าจะเป็นเพลงผม
เออ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะพี่เติ้ลเพลงปล่อยเมื่อไหร่
จันทร์ คาร พุธ หัสศุกร์มันไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เขามีแผนยังไงเหมือนกันเราก็ไม่ไม่ไม่รู้ไงครับ
ไม่เชื่อ
ซึ่งปล่อยออกมาเป็นแบบ มี
มี เอ็มวี
เป็นเออ
มี เอ็มวี จากที่ท่านดูเขาเขาไปถ่ายกันมาละ
เออ
ใช่ผมก็รู้ ว่าแบบพี่เขาไปถ่ายกันมาแล้ว
นี่เขาไปถ่ายกันมาละ
ใช่ครับ
เราไปถ่าย
น่าน่าน่ารักไหมนักแสดงที่เล่นน่ารักไหม
โอ้มาก
ถ้า
โอ้มากเลยเหรอ
ครับ
น่ารักมากเลยเหรอ
มากครับ
น่ารักขนาดไหนอ่ะ
คนไหนอะครับ
อ่ะไม่รู้ก็พี่ยังไม่รู้ไงว่านักแสดงมีกี่คน
แบบมีหลายคน
เอาไม่นักแสดงมีหลายคนด้วย
ในข้างในมีหลายคน
มีหลายคนมีพี่เน็ต
ด้วยเหรอ ตอนไหนอ่ะเพลงเดียวกับผมปะ
ฮะ เป็นเดียวกัน
คือนักแสดงรับรองว่าแบบเยวิวนี้คือนักแสดงน่ารักแน่
นักแสดงโอ้
ครับ
หวานไหม
โหประมาณ ผมว่าด้วยจากเพลงเนื้อเพลงเนื้อทรงเนื้อเสียงมันค่อนข้างหวาน
เออ
เพลงนี้ใช้นักแสดงมัน
แล้วเพลงร้องยังไงร้องให้ฟังได้ไหม
เจ็ดหมื่นกว่าคน
ช่วงนี้ตัวเลขเยอะๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่ชอบพูดไปเรื่อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ช่วงนี้โดนพี่ออฟทักมาตลอดเวลาหลังไปออกงานพี่ออฟทักมาตลอดว่าพูดอะไรอ่ะ
ชอบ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 
ได้จากไหนอ่ะ
ชอบอะไรนะเมื่อกี้เขาร้องท่อนของเขาแล้วอะ
ฮะ
เออได้ได้ไหม
เราร้องได้ปะ
สบายมาก
ไป
มองเวทมนต์ได้เป็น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 ซีรีส์อีสานไงเราก็ลอง
อ่ะ อ๋อเป็นเวอร์อ๋อ เวอร์ชันอีสานอ่าอาจจะเป็นอีกอีกฮุกนึงอาจจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ก็อาจจะเป็น
อ่า
บอก
เขาอยาก
เวทมนต์ได้เสกฉันให้ลอยไป
เสกค่อย เสกค่อยให้
เสกค่อยให้ลอยไป มาทำ เออเดี๋ยวนอกจากพี่ออฟตอนนี้พี่แอมจะว่าพี่ละ
อาจจะไม่ใช่แค่พี่ออฟโท
ไม่เอาอาจจะเป็นพี่แอมนะ ได้
นั่นทำไมเอาเพลงพี่ไปร้องแบบนี้
ก็คือเดี๋ยวเพลงจะปล่อย เอ็ม วีภายในอาทิตย์หน้าเนาะพี่เติ้ล
ครับ
ครับผม
ถ้ามีตอนเล่น เอ็ม วี
ไม่มี
อ่ะ รู้ได้ไงอะครับผม
ไม่มี
พูดไปเรื่อยเหมือนเราอ่ะ
ไม่เพราะว่าคนคนน่ารักมีอยู่ไม่กี่คนไงเอ
อ่า
อ เราเล่นเราเล่น
เขายังไม่ได้บอกว่าเป็นเฟิร์สเลย
เออ
อ้าวไม่ก็ ครับไม่ก็พี่เขาชมผมน่ารักไง
โอเคดูดี
เอ อ
ครับ
ครับผม
ก็ก็รอเพลงเติ้ลนะคะ
รอได้รอ
ครับผม
เออก็
ได้เลยครับ
แล้วก็เหลืออีกสอง อี พี ค่ะอีกสอง อี พี หน่อยค่ะ
ไปสอง อี พี นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะมีอะไรไหมจะมีเพลงไหมหรือจะมีอะไรหรือเปล่านี้ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่า แต่ผมอันนี้ผมขอเตือนไว้เลย
ว่า
อ่ะว่า อี พี เตรียมเตรียมเสียน้ำตา
อี พี สิบเอ็ดเหรอ
อุ้ยแต่เห็นแอบ spoil เหมือนกันนะหมายถึงว่า
เห็นซีนนั้นไงซีนที่ที่พี่เติ้ลที่แก <laughs> ซีนที่ชาญวิทย์เปียกน้ำ
เอาพี่ไปเล่นน้ำมาแล้วพี่หลับ
ได้ก็ได้ไงก็เลยผมก็เลยปลุกไง
เห็นไหมล่ะก็ต้องปลุกพี่ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ก็นอนเพลิน
แต่พี่เติ้ลหลับเหลือเกินอ่ะ
อ้าวมันสบายน้ำมันเย็น
เออไม่ได้หลับอะไรริมตลิ่งล่ะ
แต่ร้องไห้
เออ
ใครร้องไห้ใครร้องไห้
ฝันอะไรไม่คือพี่เติ้ลฝันร้ายไงเราก็เลยแบบเห็นเห็นพี่เติ้ลแบบร้องไห้
จริง
แบบว่าอะไรกระเชนพาเดทไปอย่างเงี้ยเหรอ
ฝันร้าย
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันฝันอะไรไม่รู้
ฝันว่าอะไรเอา ฝันว่ามีปลาหรือเปล่า
อาจจะ
ในน้ำมีปลา
มีปะ
แล้วในนา
พี่
อ่ะฝากสองทีเถอะขอร้องขอร้อง
มีข้าว ครับผม นะ
ครับผม
ยังไงนะ
ฝากสองสอง อี พี อ่ะ
ไปสองอ๋ออีกสอง
อ๋อ
อี พี เหรอ
ครับผม
เราเหลืออีกแค่สอง อี พี แล้วครับเราก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามาร่วมดูกันไม่ว่าจะเป็นใครใครที่อาจจะยังไม่ได้เริ่มดูวันนี้วันอาทิตย์คือมีเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์ดู
ครับผม
อี พี หนึ่งถึง อี พี สิบ รวดเดียวเลย
อ่าใช่แบบบางคนแบบว่าเป็นเหมือนผมผมก็เป็นเหมือนกันแบบเวลาแบบ ซีรีส์อะไรแบบกำลัง on อะไรเงี้ยเราจะชอบดูตอนที่แบบใกล้จบแล้วเพราะว่าแบบเออเราจะได้ดูทันที่มันจบพอดีเพราะว่าแบบเราแบบเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบรอแต่เขมจิรานี่มันรอไม่ได้
ครับ อืม อืม ครับ รอไม่ได้ก็ฝากด้วยอีกสองอีพี
ครับผม
สนุกแน่นอนคือมันจะมันจะพีคแล้วผมรู้สึกว่าตอนนี้ อี พี สิบมันก็พีคแล้วแต่มันจะพีคกว่านี้อีกครับก็ฝากฝากทุกคนติดตามอีกสอง
พี่กว่านี้ครับ
อี พี ด้วยแล้วก็ฝากทุกเพลงในเขมจิราต้องรอด้วย
ครับผมฝากด้วยครับผม
โอเคค่ะ
ได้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  แบบมีตัวเลขให้ไหมคะใกล้ที่
ฮะ
มีตัวเลขให้ไหมคะแฟนๆอาจจะอยากได้
ตัวเลขเหรอ
อ๋อตัวแรก
ตัวเลขเหรอไม่
คนมีคนมี sense อะคนมี sense อะ
เออเขามีเซนส์มีเลขให้ไหมคะ
เมื่อกี้เขาบอกคุณมี sense อะ
นั่นว่ามันอยู่ในแบบมันอยู่ในตัวนั่นแหละทุกคนก็อาจจะแบบเห็นแต่ว่าพูดไปอ่ะหมายถึงว่าในนี้น่าจะไม่มีอะไร
อ่ะ เบิร์ดต้องหามาให้พี่แล้วแหละสักสองตัว
อันนี้มีปะอันนี้มีปะ
หาซิ เบิร์ด
เออทำดีๆไม่เหลืออาจจะอยู่ในทีวีก็ได้
ไม่ ว่ามันอยู่ในซีรีส์ อี พี สิบ
เออ
เราจะเป็น อี พี สิบเอ็ด ครับผม
เลขอะไรอ่ะ เยอะมากนะ
เอาสักหนึ่ง
เพราะว่าทะเบียนรถไม่เยอะ
ไม่เรา เราต้องมั่นใจ
เราซื้อทุกอันที่ขึ้น ยังไงผมว่าต้องถูกสักเลขหนึ่งหรือเราซื้ออันนี้ไงเราซื้อแบบศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าเราซื้อแบบทุกเลขผมว่าต้องถูกสักใบหนึ่ง
ไอ้ถูกมันถูกแล้ว
เฟิร์สเราขอเงินพี่เติ้ลมาให้พี่หน่อย ขอเงินมาให้พี่ซื้อหน่อย
ไม่มี
เฮ้ยในนี้มี
มีอันเนี้ยพูดจริงนะมี
เฮ้ยไหนไหนพี่นั่น เฮ้ย
เฟิร์สเฟิร์สมันน้อยไปลูก
ต้องมักน้อยก็ต่อ
ครับ มีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้เลย
อ่ะ
มี
คืนคืนคืน
แค่นี้เลย
อันนี้ไม่เอาเอาสีเทา เราเล่นเราเล่นเราเล่น
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ไปไหนกันอ่ะไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ